สวัสดีค่ะ จากร้านจักรยาน 3wkk นะคะ วันนี้จะมาแนะนำจักรยานรุ่นบราวนี่ของทางร้านนะคะ เป็นจักรยาน3ล้อนะคะมาดูกันนะคะว่าจักรยานบราวนี่ทางร้านส่งไปให้จะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ตัวปลอกมือของทางร้านนะคะ จะเป็นปลอกมือสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ใหญ่กำสบายนะคะ รุ่นนี้เป็นปลอกมือใหญ่นะคะ มีกระดิ่งไปให้นะคะ ตะกร้าหน้าใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะค่ะ วงล้อนะคะ จะเป็นล้อลอย2ชั้นนะคะ วงล้อหนานะคะ ไม่ใช่ชั้นเดียวนะคะ เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะ บังโซ่นะคะ บังโซ่ที่ให้ไปจะเป็นบังโซ่เหล็กแบบนี้นะคะ ไม่ใช่บังโซ่พลาสติกนะคะ ตัวจานปั่นจะเป็นจานปั่นแบบจานดูดนะคะ ไม่ใช่จานเลื้อยนะคะ จานเลื้อยจะเป็นจานเลื้อยแบบโบราณปั่นหนักนะคะ อันนี้จะเป็นปั่นเบาค่ะ ตัวปรับ R นะคะ รุ่นนี้ปรับง่ายค่ะ สามารถปลดล็อกแล้วปรับได้เลยขึ้นลงตามสบายนะคะ แล้วก็แค่เก็บแบบนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ส่วนบังโคลนนะคะ บังโคลนด้านข้างทางร้านดีไซน์ออกมาสวยงามค่ะ จะมีตัวกันขอบล้อแบบนี้ แล้วก็บังโคลนแบบนี้นะคะ มีทุกคันนะคะ ตะกร้าด้านหลังนะคะ เป็นตะกร้าหลังใบใหญ่มีฝาปิดนะคะ นี่ฝาปิด ใส่ของไม่ให้ตกนะคะ มีทับทิมท้ายค่ะ ทับทิมท้ายนะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ ส่วนชุดท้ายด้านล่างนะคะ ออกแบบมาแบบสวยงามมากนะคะ ไม่ใช่รุ่นโบราณนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทันสมัยแล้วนะคะ นี่ค่ะ จานเบรกนะคะ ดูดีสวยงามค่ะ สวยงามทุกคันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทางร้านมีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นบราวนี่นะคะ สำหรับสีจักรยานของทางร้านนะคะ
เอาเป้ขึ้นดิ
รุ่นบราวนี่ของทางร้านนะคะ จะมีทั้งหมด4สีนะคะคันแรกนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวปั่นโชว์เลยนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ออกมาดีไซน์สวยงามค่ะ จะเป็นบังโคลนสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยกับสีน้ำเงินนะคะ บังโซ่เป็นน้ำตาลกับน้ำเงินนะคะ สวยงามค่ะรุ่นนี้ค่ะ สีต่อไปค่ะ จะเป็นสีครีมนะคะ ดูค่ะ สีครีมนะคะ สวยงามไหมคะ สีครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปของทางร้านเลยนะคะ รุ่นนี้ ออกมาดีไซน์สวยงามค่ะ ส่วนคันที่3นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัดกับสีน้ำตาลสวยงามเหมือนกันค่ะ สีที่4ของทางร้านจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยงามทุกคันนะคะ รุ่นนี้ดีไซน์ทันสมัยนะคะ ไม่ล้าแล้วนะคะ รุ่นนี้ ชื่อรุ่นชื่อบาวนี่นะคะ ของร้านจักรยาน 3WKK ค่ะ สวยงามค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ผู้สูงอายุสามารถปั่นได้นะคะ รุ่นนี้ปั่นเบามากค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะปวดขานะคะ รุ่นนี้นะคะ แต่ละสีนะคะ ลูกค้าปั่นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะว่าชอบสีไหนนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจจักรยาน3ล้อบราวนี่นะคะ ของร้าน 3WKK ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ